เทคนิคที่จะหาเลี้ยงวัวให้รวยนะครับว่าเราจะทำอย่างไรผมมีเทคนิคอยู่สองด้านสองประเด็นนะครับถ้าท่านทำสองประเด็นนี้ได้ท่านเลี้ยงวัวรวยแน่นอนครับประเด็นที่หนึ่งคือทำอย่างไรจะให้ได้ลูกวัวลูกวัวได้เกิดปีละตัวต่อแม่ถ้าได้ลูกปีละตัวนะครับนะด้านที่สองคือจะทำอย่างไรจะขายลูกได้ราคาสูงๆนะครับถ้าหากทำสองอย่างนี้สำเร็จนะครับรับรองเลี้ยงโคเนื้อรวยแน่นะครับแต่สำหรับวันนี้นะครับก็ผมอยากจะมาเกริ่นเอาเรื่องเดียวก่อนก็แล้วกันว่าทำอย่างไรถึงจะให้ลูกได้ปีละตัววิธีการที่จะให้เลี้ยงลูกให้วัวจะผลิตให้ได้ลูกปีละตัวนะครับสิ่งแรกที่จะต้องก็คือว่าต้องศึกษาหาความรู้นะครับต้องศึกษาหาความรู้เลี้ยงวัวสมัยนี้นะครับถ้าเราเลี้ยงแบบตาสีตาสาหรือเลี้ยงแบบเทวดาเลี้ยงแบบก่อนนี่คงไม่ได้แล้วนะเราจำเป็นจะต้องเอาวิชาการเข้ามาจับนะการศึกษาหาความรู้นะครับ โดยโดยการทำอะไรบ้างฝึกอบรมก็ได้ศึกษาดูงานก็ได้นะหรือว่าโดยการศึกษาในเรื่องของตอนนี้คือข้อมูลทางเว็บไซต์เนี่ยเยอะมากนะข้อมูลในวิชาการเรื่องความรู้การเกี่ยวกับวัวนะครับทีนี้ในเรื่องการศึกษาหาความรู้ประเด็นอะไรบ้างนะครับผมอยากให้สิ่งแรกที่ให้ลูกเป็นตัวก็คือว่าอันที่หนึ่งเรื่องสายพันธุ์ว่าวัว โคแต่ละพันธุ์มันมีลักษณะข้อเด่นข้อด้อยอย่างไรนะครับผมใช้คำว่าลักษณะข้อเด่นข้อด้อยนะครับไม่ใช่ลักษณะข้อดีข้อไม่ข้อข้อเสียนะครับเพราะว่าวัวทุกตัวเนี่ยมันมีลักษณะข้อเด่นหรือข้อด้อยเนี่ยต่างกันให้เราพิจารณาว่าวัวที่เราจะใช้มาเพื่อจะผลิตให้ได้ลูกปีละตัวเนี่ยเราแต่ละตัวมีสายพันธุ์แต่ละสายพันธุ์มีลักษณะข้อเด่นข้อด้อยอย่างไรยกตัวอย่างพันธุ์แรกครับนะฮะพันธุ์บรามันอันนี้คือเป็นวัวที่เรามีกันอยู่ทั่วไปเดี๋ยวขณะนี้เป็นวัวที่นำเข้ามาจากประเทศเข้ามาจากอเมริกาเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะก็คือหกสิบเจ็ดปีแล้วนะ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่นำเข้ามาครั้งแรกนะฮะส่วนรายละเอียดนั่นเราก็ขอว่าที่หลังนะครับเออวัวพันธุ์นี้นะครับข้อเด่นของเขาก็คือว่าเป็นวัวที่ทนร้อนนะฮะถ้าเอาผสมข้ามพันธุ์เนี่ยแล้วลูกจะเกิดลักษณะที่ heterosis คือเอาเป็นทำเป็นแม่พันธุ์เอาเป็นพันธุ์ลูกผสมเนี่ยเราจะสร้างโคพันธุ์ดีได้หลายๆพันธุ์แต่ข้อด้อยของเขาก็คือว่าเป็นวัวที่มีโครงร่างใหญ่แล้วก็เป็นหนุ่มเป็นสาวช้านะฮะระยะการตั้งท้องนานนะเป็นหนุ่มเป็นสาวนี่คือผู้เป็นสาวนี่เป็นหนุ่มเป็นสาวหมายถึงว่าช่วงที่ผสมพันธุ์ได้นะระยะ puberty เนี่ยคือระยะที่ผสมพันธุ์ได้เนี่ยก็ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง เดือนนะฮะแล้วเราเลี้ยงดีๆนะครับคือ สิบแปดถึงยี่สิบสอง เนี่ยผสมพันธุ์ได้แล้วระยะการตั้งท้องนี่สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยแปดสิบห้าวันนะครับอันนี้เป็นข้อข้อจำกัดอันที่สองเนี่ยวัวพันธุ์ชาโรเล่นะครับอันนี้เป็นพันธุ์ชาโรเล่เป็นวัวพันธุ์ใหญ่อีกพันธุ์หนึ่งนะครับอันนี้เป็นวัวที่ลักษณะของเขาเองเนี่ยนะเป็นวัวที่ลักษณะการเป็นวัวโครงสร้างใหญ่เพราะฉะนั้นการตั้งท้องก็นานนะครับวัวอีกพันธุ์หนึ่งคือเป็นวัวพันธุ์พื้นเมืองของเรานะครับวัวพันธุ์พื้นเมืองของเราเนี่ยข้อเด่นของเขาก็คือว่าเป็นวัวที่ ปรับตัวกับสภาพประเทศไทยได้มายาวนานมากนะทุกสายพันธุ์ที่เอามาโชว์นะวัวพันธุ์พันธุ์พื้นเมืองเนี่ยเรามีการปรับตัวเข้าอย่างดีข้อเด่นของเขาก็คือให้ลูกได้ปีละตัวนะครับเขาเป็นวัวของคือ ความสามารถในการผลิตของเขาเนี่ยสามารถผลิตลูกได้ปีละตัวนะคือสามร้อยสามสิบวันครับช่วงวางการให้ลูกนะฮะจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยสามสิบถึงสามร้อยหกสิบวันเท่านั้นเองนะฮะ แต่ว่าข้อด้อยของเขาก็คือว่าเป็นวัวที่มีโครงร่างเล็กแล้วก็จะหากว่าทำเนื้อสเต็กนะครับเนื้อสันนี่จะเล็กนะอันนี้ก็เป็นข้อด้อยของเขาเออข้อดีข้อข้อหนึ่งของโคพันธุ์พื้นเมืองของเรานะครับอันนี้ก็คือว่าระยะการตั้งท้องน้อยกว่าสองสายพันธุ์แรกนะครับคือประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสองร้อยเจ็ดสิบห้า วันถ้าบราห์มันหรือชาโลเล่นี่สองร้อยแปดสิบถึงสองร้อยแปดสิบห้า วันนะครับอีกพันธุ์หนึ่งที่เราเข้าเห็นก็คือพันธุ์แองกัสนะพันธุ์แองกัสที่เข้ามาเนี่ยเราจะมีทั้งแองกัสดำและแองกัสแดงนะครับแต่ส่วนใหญ่บ้านเราตอนนี้นำเข้ามาคือแองกัสดำเออข้อเด่นของเขาก็คือว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วนะสิบสี่ สิบห้า เดือนเนี่ยเริ่มเป็นสัตว์ได้แล้ว สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด เดือนเนี่ยเราสามารถเป็นผสมพันธุ์ได้ทันทีนะครับระยะตั้งท้องก็ประมาณสองร้อยแปดสิบ วันอีกพันธุ์หนึ่งซึ่งเป็นพันธุ์ที่เรากำลังได้คิดอยู่ขณะนี้คือพันธุ์บีฟมาสเตอร์บีฟมาสเตอร์นี่ก็เป็นวัวที่เป็นลูกผสมของวัวเขตร้อนเขตหนาวนะครับนะครับเป็นวัวผสมระหว่างบรามันเฮียฟอร์ดและช็อตฮอนนะครับเป็นตัวที่ผสมเป็นวัวที่ทำเป็นวัวเนื้อตัวหนึ่งวัวพันธุ์นี้นะครับเป็นหนุ่มเป็นสาวเร็วอีกเหมือนกันนะครับ สิบสาม สิบสี่ เดือนเนี่ยเริ่มเป็นสัตว์แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นข้อมูลที่เป็นพื้นฐานนะครับว่าให้เราศึกษาของวัวแต่ละสายพันธุ์